แม้จะเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล สุดเขตชายแดนไทยพม่า แต่ผู้บริหารและคุณครูโรงเรียนบ้านแม่คำประชานุเคราะห์อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ซึ่งเข้าเป็นโรงเรียนในโครงการทรูปลูกปัญญาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็มีวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการเรียนการสอน และเพิ่มศักยภาพให้กับนักเรียน เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทัดเทียมกับเด็กในเมืองใหญ่อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดโรงเรียนบ้านแม่คำได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในห้าโรงเรียนต้นแบบทรูปลูกปัญญาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากได้นำสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ที่ได้รับจากโครงการ ไปบูรณาการการเรียนการสอนในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม และยังสามารถนำมาพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในทุกระดับชั้นได้อย่างดีเยี่ยม ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับประเทศมากมาย อาทิ รางวัลเหรียญเงิน รายการสร้างเกมสร้างสรรค์ด้วยคอมพิวเตอร์ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย และรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง รายการสร้างเว็บไซต์ประเภท ซี เอ็ม เอส ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ผมได้ศึกษาหาความรู้จากสื่อของทรูปลูกปัญญา และฝึกฝนการใช้คอมพิวเตอร์จากสื่อ ทรูคลิกไลท์ ทำให้ผมได้ประสบความสำเร็จได้รับเหรียญทองการสร้างเว็บไซต์ประเภท ซี เอ็ม เอส ระดับชาติ และผมขอขอบคุณทรูปลูกปัญญาเป็นอย่างมากครับ
ผมได้เข้าศึกษาข้อมูลต่างๆ จากสื่อทรูปลูกปัญญา และชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์จากสื่อทรูคลิกไลท์ ทำให้ผมมีความสามารถและทักษะในการสร้างเกม ส่งผลให้ผมได้รับรางวัลเหรียญเงินเกมสร้างสรรค์ระดับประเทศ ขอขอบคุณทรูปลูกปัญญามากครับ
หลังจากที่คุณครูนะคะได้รับสื่อก็นำมาใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเฉพาะคลังข้อสอบค่ะนักเรียนชอบเข้าไปศึกษา แล้วก็ไปทำข้อสอบ ถือว่าเป็นข้อสอบที่ดีมากนะคะ ขอเชิญชวนนะคะ ให้โรงเรียนในโครงการมาร่วมใช้สื่อ แล้วก็ร่วมเปิดโลกทัศน์ในการเรียนรู้ในครั้งนี้ด้วยสื่อของทรูปลูกปัญญาค่ะ
ทรูปลูกปัญญามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมพัฒนาและส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนไทยในพื้นที่ห่างไกล ให้มีโอกาสได้รับความรู้และได้รับการศึกษาทัดเทียมกับนักเรียนในเมืองใหญ่ เพื่อจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา